สหกรณ์คลองจั่นเป็นยังไงบ้างหมอ
อย่างนี้นะฮะหลังจากที่มีการโกงไปมากมายมหาศาล
เยอะมากอะ
ครับผม ก็ตอนนี้นะฮะสหกรณ์ต่างๆเยอะแยะนะครับ ที่เป็นเจ้าหนี้
จากสหกรณ์ครู
สหกรณ์ครูสหกรณ์อะไรต่างๆเยอะแยะแล้วแล้วไม่ใช่ล้านสองล้านนะฮะบางสหกรณ์เป็นพันล้าน
จังหวัดต่างๆ เอาเงิน
ที่เอามาให้เครดิตยูเนียนกู้สมัยนั้นเพราะดอกเบี้ยดี
มาฝาก ครับ
คราวนี้พอเกิดปัญหา ขึ้นมา คณะกรรมการสหกรณ์เครดิตยูเนียนก็มีการตั้งกรรมการชุดใหม่เพื่อที่จะฟื้นฟูกิจการแล้วก็เสนอศาลไป
ครับ อืม
ศาลก็อนุมัติมาห้าปีแล้วแต่มันก็แก้ไขปัญหาได้ในขั้นเดียว
ครับ ครับ
ตอนนี้วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนี้นะฮะอีกไม่กี่วันนี้ครับอีกประมาณ แปดเก้า วันเนี่ย
ครับยี่สิบห้ามิถุนาหมอ
ยี่สิบห้ามิถุนาศาลจะตัดสินว่า จะให้อนุมัติแผนฟื้นฟู ฉบับใหม่ของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นหรือไม่ คราวนี้สหกรณ์เขาทำยังไง
ครับ
สหกรณ์เขาก็ไปเจรจากับเจ้าหนี้ทั้งหมดที่เป็นสหกรณ์ทั้งหลายนะฮะ เขาได้มติข้อตกลงกันชัดเจนแล้วตอนนี้
อ๋อ
ว่าสหกรณ์ทั้งหลาย ที่เป็นเจ้าหนี้ เงินแม้ว่าเงินจะไปศูนย์อยู่ที่คลองจั่น
ครับ
แต่เขายินดีที่จะเอาเงินที่มีอยู่ตอนนี้จำนวนหนึ่งแต่สหกรณ์รวมกันประมาณ สามพันห้าร้อย ล้าน
ครับ
เอาให้สหกรณ์เครดิตยูเนียนกู้
อืม
เพื่อฟื้นฟูกิจการ
ครับ
โดยสหกรณ์ยูเนียนจะเอาหลักทรัพย์คือที่ดินกับอาคารมูลค่า สามพัน กว่าล้าน
ครับ
ครับค้ำประกันการกู้ซึ่งมันก็เป็นการกู้ที่ไม่เสี่ยงเพราะมีหลักทรัพย์
อืม
สามพันห้าร้อยล้าน
ครับ
ปรากฏว่าเมื่อตกลงเสร็จ ปรากฏว่ามันไปติดระเบียบนิดเดียวครับ
อ้าวระเบียบอะไรอีก
ระเบียบของกรมส่งเสริมสหกรณ์
อ๋อ
ที่ระบุไว้ว่า แต่ละสหกรณ์มีระเบียบที่กำหนดมาว่าการจะเอาเงินจากสหกรณ์หนึ่ง
ว่า
ไปให้อีกสหกรณ์หนึ่งกู้หรือ
ครับ
ไปฝากเงินกับอีกสหกรณ์หนึ่ง
ครับ
ต้องไม่เกินร้อยละสิบของ เงินหุ้นกับเงินสำรองที่เขามีอยู่
ครับ
คราวนี้เงิน สามพันห้าร้อย ล้านเนี่ยส่งผลให้ทุกสหกรณ์ที่มาช่วยเครดิตยูเนียนเนี่ยมันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ หมด
อ๋อมันก็ต้องเกินสิบใช่
เกินสิบ เพราะฉะนั้นมันก็ทำไม่ได้ถ้าทำไม่ได้ปั๊บวันที่ ยี่สิบห้า นี้ ไม่มี เอ็ม โอ ยู ระหว่างสหกรณ์ ไม่มีคำอนุมัติของกรมส่งเสริมสหกรณ์จากรัฐมนตรีไปยื่นศาล
ครับ
ศาลอาจจะพิพากษาให้สหกรณ์เครดิตยูเนียนล้มละลาย
ล้มละลายก็คือ หนี้สหกรณ์ต่างๆในประเทศไทยก็
เรียบร้อยหมด
ก็ก็ศาลให้ล้มละลายแล้วดิ
ใช่ครับ
ก็ ก็แล้วกันไป
ก็ นี่ก็ต้องไปฟ้องกันกระลุงกระลัง นี่ร้อยบาทแต่ละสหกรณ์อาจจะได้สักสามบาทหรือห้าบาท
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้จะส่งผลกระทบต่อคนเป็นเป็นหลายๆแสนคนเลย
รัฐมนตรี เอามาช่วย
ครับ
มาช่วยแล้วนี่เอาละไอ้สหกรณ์จังหวัดต่างๆก็เอาเงินมาช่วยกัน
ใช่
มาให้กู้นั่นแหละให้กู้ให้กู้ใหม่
ใช่ ให้กู้ใหม่ ซึ่งซึ่งมีหลักมีหลักประกัน
และ ครับ
แล้ว เอ็ม โอ ยู ระหว่างสหกรณ์เจ้าหนี้กับคลองจั่นนี่เขาขอให้ผ่อนผัน
อืม
ระเบียบนี้ชั่วคราว
ชั่วคราว
ไม่ใช่ผ่อนผันตลอดไป
ครับ
ถ้า เอ็ม โอ ยู นี้ออกปั๊บศาลอนุมัติปั๊บ
สั่งให้ฟื้นฟู
เขาก็อาจจะกู้จริงๆแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่เหลือเขาก็ตอนนี้เจรจากับธนาคารออมสินธนาคารอะไรอยู่ ก็ไปกู้จากส่วนนั้นเข้ามาอีก
เออ
โดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
เงิน เงินมันก็เลยหมุนได้ทีนี้
ถ้าเขาได้สามพันห้าร้อยล้านคือยูเนียนก็จะฟื้นทั้งระบบได้
ครับ
ก็จะค่อยชะลอชำระหนี้แล้วก็ไปขายตึกของที่ธรรมกาย
ที่ไม่จำเป็นออก
ขายทิ้งออกไปแล้วก็เอาเงินมาคืนคืนเจ้าหนี้
ครับ
ก็จะได้รับเงินคืนไปเรื่อย มันก็จะหมุนอยู่ได้
เออมันก็ดีเนาะ
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้ออยากจะเรียกร้องท่านรัฐมนตรี ช่วยมนัญญาไทยเศรษฐ์ที่ดูแลกรมส่งเสริม
เอ๊ะธรรมดาท่านท่านมนัญญา ชาวบ้านก็บอกว่าท่านเป็นรัฐมนตรีที่ ที่ติดดินนะ
ครับผม
ที่ท่านทำผลงานแรกๆก็ตรงที่ท่านสู้อยู่คนเดียวเรื่องไอ้กรณี
สารพิษ
ไอ้ยาฆ่าหญ้าน่ะ
ใช่ครับบริสารพิษ
ยาเสพติดยาฆ่าหญ้าผมบอกเออ
ใช่
รัฐมนตรีคนนี้เป็นคนใช้ได้ทีเดียวแหละ
ใช่ครับ แล้วก็ต้องเรียกร้องท่านรัฐมนตรีเกษตรด้วยนะฮะ
คือ ครับ
เพราะว่าท่านมยาต้องเป็นคนชงเรื่องขึ้นมา
อืม
รัฐมนตรีเกษตรต้องเซ็นเข้าครม.อนุมัติ
ครับ
การผ่อนผันชั่วคราว
เอาถ้ากรณีนี้คุณหมอก็ในฐานะที่เราก็เป็น เป็นพรรคการเมืองพรรคหนึ่งอ่ะ
ครับผม
เขียนในนามสสในนามหัวหน้าพรรคเลยบอกว่า
ครับ
ข้อที่หนึ่งทำหนังสือถึงมนัญญานี่แหละ ข้อที่สองทำหนังสือถึงรัฐมนตรีเฉลิมชัยด้วย
ครับผม เอ่อเราไม่ต้องทำหนังสือครับเพราะว่า สหกรณ์เจ้าหนี้กับสหกรณ์ยูเนียนได้เข้าพบท่านรัฐมนตรีกับอธิบดีเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
ไปชี้แจงอะไรเรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านรัฐมนตรีว่าการผมก็ได้นำเสนอเรื่องผ่านเลขาท่านไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อก็แสดงว่าหมอก็ทำหน้าที่แล้ว
ใช่ครับท่านก็รับปากว่าถ้าท่านมายาแทงเรื่องมาปั๊บ
อ่ารับรอง
รัฐมนตรีจะเซ็นอนุมัติทันทีเพื่อให้ทันการ
ก็ดีเพราะฉะนั้นผลเป็นยังไงก็
ครับผม
หวังว่าคงจะรับข่าวดีเนาะ
ครับผม
เราก็ขอบคุณทางท่านรัฐมนตรีมนัญญา
ครับ
รัฐมนตรีเฉลิมชัย
ครับผม
ว่าได้ช่วย โอ้หลายหมื่นชีวิตเลยนะ
เป็นแสนเนี่ยครับ เป็นแสนชีวิตครับผม
เป็นแสนเนี่ยนะ โอ
คือถ้าล้มเนี่ยมันถึงว่าสหกรณ์ครูโคราชสหกรณ์ตรงนั้นสหกรณ์นี้ล้มเป็นร้อยแห่งเลยครับ
้ ใช่
เพราะเงินศูนย์เป็น
ล้มระเนระนาดหมดเลย
หลายหมื่นล้านนะครับ
อย่าว่าแต่ครูโคราชเลยจังหวัดเลยก็มานะ
ครับ ใช่ครับ
หรือมาทั้งประเทศเลยอะ
ทั้งประเทศเลยฮะ
แม้แต่สหกรณ์มหาดไทยอะ
ครับผม
สหกรณ์ตำรวจไอ้พวกนี้โอ้
ใช่ครับ ทั้งนั้นเลยครับ
เราก็ เป็นอุทาหรณ์สอนใจเนาะ
ครับผม
ปล่อยให้คนคนเดียวเซ็นอนุมัติให้ถอนเงินออกไปได้ก็เป็นอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับเวลาก็หมดแล้วครับท่านคุณหมอ อ่ะหนึ่งนาทีจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนในในช่วงสภาวะโควิดบ้าง
ก็สิ่งที่ขอฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า
ครับ ในฐานะที่เป็นแพทย์เป็นหมอ
ก็ขอให้ประชาชนหนึ่งก็คือในเรื่องวัคซีนโควิดนะครับ
ครับ
ท่านไม่ต้องกังวล ผลเสียของการฉีดวัคซีนมีจริง แต่มันน้อยครับ
มีจริง อ๋อ
แล้วมันมีความจำเป็นที่จะต้องฉีดเพื่อชาติ
หมอฉีดได้ยัง
ผมฉีดเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
เราต้องฉีดเพื่อชาติ
ครับ
ฉีดเพื่อตัวเราเอง ฉีดเพื่อลูกหลานเรา
ครับ
นะฮะความเสี่ยงมันจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ผลแทรกซ้อนมันอาจจะเยอะนะ
ครับ
อาจจะชามั่งอาจจะไข้มั่งเจ็บมั่งเล็กน้อยท่านอย่าไปสนใจมัน
ครับ ครับ
นะฮะวัคซีนที่ประเทศไทยได้มาตอนแรกคนก็บอกว่าอยากจะได้ไฟเซอร์อยากจะได้โมเดอร์นาพอถึงตอนนี้กลายเป็นว่าซิโนแวคจะเป็นวัคซีนที่ดีที่สุด
ใช่
ผลแทรกซ้อนจะน้อยที่สุด
ครับ
ออกภูมิคุ้มกันได้ดีมากอย่างนี้นะครับมันมันเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่ แต่มันช้าหน่อย
ใช่มันช้าหน่อย
<laughs> มันค่อยๆขึ้น
ใช่ครับแล้วก็เป็นโชคดีครับของประเทศไทยที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มองการไกล
อ๋อ ครับ
นะทรงลงทุนแล้วเกิดผลตอนนี้
มีโรงงาน ครับ
เกิดผลตอนนี้ครับ
ครับ
ครับผม
ก็ขอบพระคุณคุณหมอมากครับคราวหน้าเชิญ
ครับผม